สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิฟจะพาไปดูรถของน้องที่มีนะคะ ซึ่ง ไม่ใช่อะไร มันไม่มีที่เก็บแล้วค่ะ เพราะว่ามันเยอะเยอะ ในส่วนของกิฟที่กิฟว่ามันเยอะนะคะ เพราะว่าล่าสุดเมื่อคืนเพิ่งได้รถจากคุณน้าบัวมานะคะ เป็นรถคันใหญ่ แล้วก็มันมีรถคันเล็กๆอยู่ข้างใน และเมื่อเดือนที่แล้วก็เพิ่งซื้อรถที่มันเป็นหุ่นยนต์เนี่ยที่มันแปลงร่างทั้งรถแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ให้น้องนะคะ และในวันเดียวกันก็คุณป้าออนนะคะ ก็ได้ซื้อรถบังคับที่เป็นรถไดโนเสาร์ให้น้อง ซึ่งตอนนี้หม่าม้านะคะ สั่งให้ป๊าป๊าหยุดซื้อรถให้น้องนะคะ แล้วเพราะว่าจะไม่ซื้อรถที่น้องมีนะคะ มันซ้ำๆกัน และไม่ใช่อะไรค่ะ ไม่ได้เป็นการอวดอะไรนะคะ แค่ขอบคุณนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ที่
นี่
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ที่ซื้อรถให้น้องน้องได้รับแล้ว <laughs> แต่อยากจะบอกว่า ไม่อยากจะแบบว่า ได้แล้วอ่ะเพราะว่ามันเยอะมากแล้วก็ของมันจะมีแบบซ้ำๆกันก็เยอะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คือน้องเล่นทุกคัน แต่ตอนนี้มันเยอะจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ บางส่วนก็พังไปแล้วนะคะ แตกหักพังไปนะคะ เพราะว่าน้องจะได้รถมาตั้งแต่เกิดเล็กๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะหม่าม้าลื้อรถออกมาเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ผมขายของเล่นครับ
เพราะว่าเราไม่มีที่เก็บแล้วลูก
ผมขายของเล่นนะครับผม
นะครับ เราไม่มีที่เก็บแล้วจริงๆ คือรถบรรทุกปติ๊กคือรถอะไรที่มันจิ๋วๆก็มีเยอะ
รถเล็กรถเล็กครับผมขายของเล่นนะครับ
อันนั้นนะคะก็จะเป็นรถรางรถที่อยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ได้ต่อนะคะ จะพังแล้วนานแล้วซื้อมานานแล้ว แล้วก็ที่อยู่ในกล่องนั้น น้องมาพัง มาเอาต่อไม่เป็นนะคะ ต้องรอป๊าป๊าหยุดงานนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกรถใดๆก็แล้วแต่นี่ค่ะรถนี้เป็นรถบังคับนะคะ ที่คุณป้าออนซื้อให้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นรถซุปเปอร์ทรัครถไฟพังรถอะไรเขาเรียกว่ารถไฟรถอะไรวะ
รถดับเพลิง
รถดับเพลิง อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันนะคะโพลีนะคะ มีหมดทุกตัวค่ะ ไอ้นี้นะคะก็จะเป็นพวกรถต่างๆนะคะ ที่มันผุพังแล้วนะคะนี่ซื้อมาให้นะคะเนี้ยจำได้ อันนี้คันนี้ให้คันนี้หม่าม้าซื้อให้ดูสภาพ ดูสภาพ พัง พังแล้วทีนี้จะไปเอาคันใหม่มาอีกค่ะซึ่งเป็นรถแบบเดียวกันนะคะ คันนี้มาทีหลังนะคะ
มาดูนะครับ นี่
แต่มันมีไฟนะคะอันนี้ป๊าป๊าซื้อให้นะคะคันแรกหมาม้าซื้อให้นะคะเพราะว่าเห็นแบบรถโฟร์วิวน้องไม่มีสุดท้ายได้มาเหมือนกันอย่างนี้นะคะตืดๆนะคะมาไม่อนุมัติแล้วนะ อันนี้ก็เป็นพวกรถแข่งใดๆที่มี3สีเพื่อ ซื้อมาเหมือนกันเพื่ออันนี้นะคะรถจากนาเอนะคะให้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรถคันเล็กๆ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 เล็ก
นี่ก็รถใหญ่นี่ก็รถใหญ่
เล็ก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 เลยก็จะเป็นพวกรถก่อสร้างนะดู
นี่ นี่นี่ นี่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 
รถแมคโครที่ซื้อมาจำได้เลยว่าชุดแรกที่ซื้อมาให้คือรถแมคโครรถคันนี้ ที่มากับรถแมคโคร4คันคันไหนอะที่มันพังอะคันนี้ นะคันนี้นะ คันนี้ รถโม่ปูนไอ้นี้มารถสอง ซึ่งไม่เข้าใจว่าจะซื้อทำไมที่มันเหมือนกันเนี่ย ดู นี่ แล้วยังจะมีรถคันเล็กๆที่มันเป็นรถอะไรอย่างนี้ จริงๆมีรถแมคโครคันสีส้มใช่ไหมแต่มันพังแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
นี่ค่ะ รถนี้นะบัวก็ให้มาบ้างนะคะเนี่ยจากพี่ๆน้องๆให้มาบ้างคันนี้ซื้อเปล่าหรือว่านะบัวให้
เราซื้อ
ซื้อซึ่งเป็นรถแมคโครซึ่งบอกว่ามันไม่เหมือนกันแม่ รถแมคโครมันมีที่ตักข้างหน้าป๊าป๊าก็เลยต้องซื้อให้อีกค่ะ ยังไงดีอะนะนี่ก็เป็นนี่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นรถคันใหญ่นะคะที่ได้จากน้าบัวมาเมื่อคืนนะคะซึ่งจะมีรถเล็กๆย่อยๆนะคะที่อยู่ข้างๆเนี่ยอีกนะคะ นี่ นะ ซึ่งน้าบัวไม่รู้นะคะว่าน้องมีคันหนึ่งแล้ว <laughs> ก็เลย นี่ มันก็เหมือนกันเลยสรุปน้องมี2คันใหญ่นะแล้วก็คันนี้อีกที่ป๊าป๊ามาให้นะ นี่ปาร์ตี้ร็อกไอ้นี่รถเคนหรือเปล่า
ไม่ใช่รถไม่ใช่รถเคนรถตำรวจ
แล้วยังไงต่อคราวนี้ชีวิตลูก แล้วลูกมีรถเยอะขนาดนี้แล้วไม่รับไม่ซื้อแล้วนะ
นี่ครับนี่ครับ
รู้แล้วไอ้นั่นเป็นรางรถต่อใหญ่ๆอีกแล้วยังมีรถกระลุกกระลิกกระลุกกระลิกที่พังไปอีกอะ ไม่เอาแล้วนะรถได้แล้วเปล่า มีแค่นี้ได้ไหมครับ พอแล้วเล่น
มีแค่นี้อะไรเยอะจะตาย
ถ้ามีอีกก็คือไม่เอาแล้ว
ครับ
ครับ
มีขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่อาบ้ามาซื้อให้ขอบคุณครับ
ใครที่ซื้อให้หนูอีก
ป้าออนครับขอบคุณครับ
นะอะไรอีกอะ ใครซื้อให้ลูกอีกครับของ
นะฮะ
ทุกๆคนเลย
น้าบัวขอบคุณครับ
ทุกๆคนที่ซื้อของเล่นที่ให้ของเล่นลูกใช่ไหมครับ
น้าบัวขอบคุณครับป๊าป๊าขอบคุณครับ
จ้ารู้แล้วครับลูกลูกเล่นทันไหมนี่ถามจริง
เล่นทันลูกขอเล่นอันนี้กันป๊าป๊า
เล่นทันไหมเยอะขนาดนี้
ลูกขอเล่นได้ไหม
สำหรับมาม่าว่ามันเยอะเกินไปลูก
ลูก
ลูกว่าเยอะเกินไปไหมครับ
ว่าเยอะเกิน
ลูกว่าเยอะเกินแล้วลูกเล่นทันไหมล่ะครับ หืม ลูกว่าลูกเล่นทันไหมครับลูกจ๋า
ลูกว่าทัน
คือเล่นรถทีนึง <laughs> ก็คือต้องขนออกมาเป็นทีละเซตว่าวันนี้อยากเล่นรถเป็นพวกก่อสร้างก็ต้องขนเป็นพวกแมคโครมาใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีของเล่น